สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุติการลือชา ม.5/5 เลขที่ 21 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ของเราละค่ะ ก็ลงคลิป YouTube บ้างแล้วแต่ feel ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเพลงแรกนะคะที่ได้ยอดวิว 5,000 กว่านะคะ อันนี้คือครั้งแรกที่ได้เยอะมากๆเลย
จะเพียงแค่ลมที่พัดมาเวลาที่ฉันเดินแล้วเจอกับดอกไม้ คงจะยิ้มเมื่อเห็นทันใด พอแล้วก็สุขใจที่ได้เดินผ่านทาง อาจจะเจอทุกเช้าเรื่อยไปเหมือนเช้าวันใหม่ ให้ฉันได้เบิกบาน อยากให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไป เพียงแค่ผ่านไป เดี๋ยวก็คงไม่นานก็ลืม
อันนี้นะคะก็จะเป็นเพลงที่สองชื่อเพลงน่ารักชุบแป้งทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นได้ยอดวิวมากที่สุดเที่ยงแต่ที่อัดคลิปมาก็คือ 14,000 กว่าวิวนะคะ
คือความประทับใจเมื่อสบตากัน อบอุ่นเหลือเกินข้างในรอยยิ้ม จะบอกให้รู้รักมากๆเลย จะไม่รักได้ไงโถเอ๋ยโอ้ baby น่ารักมากๆเลย แบบชุบแป้งทอดไปเลย มอบเพลงนี้เป็นสื่อแทนใจ
โชว์ความน่ารักสดใสหน่อยค่ะ ไอ้เต้า doww ไอ้เต้า อันนี้นะคะได้10,000วิวครั้งแรกดีใจมาก บ้านแตกเลย
ไม่เคยมีผู้ใด
อันนี้นะคะเราก็ลองไปร้องเพลงเล่นๆกับเพื่อนดูที่ร้านสุนทรีนะคะ อยู่บนเขาสามกองค่ะ
ความสดใสข้างกายไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเมตตา
แล้วก็อันนี้นะคะที่ร้านสวนป่าคาเฟ่ปากซอยแถวบ้านนะคะเขาก็ชวนไปร้องเพลงไปเปิดประสบการณ์ค่ะ
คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด
ส่วนนี้นะคะก็คือเขาก็ชวนไป feat เพลงด้วยนะคะ เพลง Wake Up นะคะกับ H19 ค่ะ
<laughs>
Surf 7.
ตื่นนอนตอนเช้าพร้อมกับโทรศัพท์ พิมพ์แชทไปหาว่าจะตื่นหรือยัง ดึกดื่นป่านนี้เธอทำไมไม่หลับ เธอก็อย่าไปทักใครคนอื่นนะเธอ เธอบอกว่าฉันนั้นเจ้าชู้ เธอไม่รู้อะไร ฉันนั้นไม่มีใครนอกจากเธอคนนี้ คนนั้น คนไหน ถ้าหากเธอไม่เชื่อใจแล้วฉันจะทำไปเพื่ออะไร
ปล่อยดาวบนฟ้ามันพาเธอไป จะไม่ยอมให้ใครเอาเธอไปไหน รู้ฉันรู้ว่าทำตัวไม่ดี แค่บางทีฉันก็แอบน้อยใจ ไม่ได้เจ้าชู้ แค่คนมันเหงา บางทีแอบเพ้อ แต่ไม่มีใครแน่นอนอย่ายิ้ม
นอนตอนเช้าพร้อมกับโทรศัพท์ พิมพ์แชทไปหาว่าจะตื่นหรือยัง ดึกดื่นป่านนี้เธอทำไมไม่หลับ เธอก็อย่าไปทักใครคนอื่นนะเธอ
ไม่ได้เจ้าชู้ แค่คนมันเหงา บางทีแอบเพ้อ แต่ไม่มีใครแน่นอนอย่าเย
ขอบคุณที่รับชมนะคะนี่ก็จะเป็นชีวิตของเรานะคะ ก็ชีวิตวัยรุ่น มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะอยู่กับรัฐบาลโง่ๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ